ดาบินเป็นเทพธิดาสาวสุดน่ารักที่ภายนอกอาจจะดูกุ๊กกิ๊กคาวาอี้ไม่มีพิษมีภัย แต่ภายในกล่องที่เธอถือนั้นกลับบรรจุปืนใหญ่พลังแรงสูงที่พร้อมจะบึ้มศัตรูตรงหน้าให้กลายเป็นจุนได้ในพริบตา ซึ่งตัวกระสุนปืนใหญ่นอกจากจะมีความรุนแรงที่สูงแล้ว มันยังสามารถลดความต้านทานธาตุดินได้อีก ดาบินจึงถือเป็นฮีโร่ที่เกิดมาเพื่อเฉิดฉายในโหมด raid boss โดยแท้จริงเลยล่ะ เทพธิดาสุดน่ารักคนนี้จะเก่งและน่าเล่นแค่ไหนกันนั้น วันนี้ผม PDEsterTH จึงจะมารีวิวเทพธิดามือใหม่ ดาบิน และอาวุธประจำตัว ปืนใหญ่สวรรค์กันครับ ดาบินเป็น dealer ระยะไกลธาตุดินที่ใช้ไรเฟิลเป็นอาวุธ เธอเป็นเทพธิดาที่เกิดมาเพื่อลุยใน raid boss อย่างแท้จริง เพราะดาบินมีการโจมตีปกติที่รุนแรงมากชนิดที่ว่ายิงทีเดียวสามารถทำความเสียหายได้ถึงหลักแสน มีความสามารถต่างๆ ที่จะช่วยทำให้ทั้งตัวเธอและเพื่อนร่วมทีมสามารถทำความเสียหายโดยรวมแก่ศัตรูได้มากขึ้น และมีอาวุธประจำตัวที่นอกจากจะลดความต้านทานธาตุดินของศัตรูได้แล้ว ยังมีความสามารถในการทำให้ดาบินแรงและอึดขึ้นได้อีกดังนั้นดาบินจึงถือเป็นฮีโร่ที่สามารถทำความเสียหายแก่ศัตรูได้อย่างมหาศาล และเหมาะมากๆที่จะนำไปเล่นในทีม raid boss ระยะไกลธาตุดินครับ การโจมตีปกติมีชื่อว่ากระหน่ำยิง โดยดาบินจะยิงกระสุนปืนใหญ่เข้าโจมตีศัตรู โดยการโจมตีนี้จะเป็นการยิงกระสุนเข้าโจมตีศัตรูหนึ่งนัด ก่อนที่จะทำการ reload เป็นการโจมตีปกติที่มีความรุนแรงที่สูงมากชนิดที่ว่าถ้าปั้นให้สุดจัดทีมให้ดีและยิงให้ติด critical นี่ damage แตะหลักแสนได้ไม่ยาก ที่สำคัญคือตัวกระสุนวิ่งค่อนข้างเร็ว และสามารถทะลุกำแพงได้ มันจึงทำให้ดาบินเป็นฮีโร่ที่เล่นง่าย และยิงไม่ค่อยพลาด เว้นแต่จะเจอพวกศัตรูที่พริ้วมากจริงๆ ถึงการโจมตีปกติจะดูดีมากๆ แต่ก็มีจุดอ่อน นั่นคือการโจมตีปกติแต่ละครั้งจะมีจังหวะชะงัก ก่อนที่เธอจะยิงกระสุนปืนใหญ่ออกไปด้วย ซึ่งจังหวะชะงักนี้ถึงจะไม่นาน แต่มันก็ทำให้ดาบินไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งถ้าเราหาตำแหน่งยิงหรือยิงในจังหวะที่ไม่ดีมากพอ ศัตรูอาจจะโจมตีเข้ามาขัดจังหวะ จนทำให้ดาบินยิงไม่ออก หรืออาจทำให้เธอตายได้เลย หากเป็นการโจมตีที่แรงมากพอ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับดาบินเลยคือ ก่อนยิงต้องดูจังหวะ และหาตำแหน่งยืนให้ดีก่อนครับ ซึ่งถ้าเราสามารถหาจังหวะ และตำแหน่งยืนยิงดีๆให้เธอได้ตลอดแบบไม่ขาดช่วงนี้ ก็แทบจะเป็นการปิดสวิตช์จุดอ่อนนี้ของดาบินไปโดยปริยายเลยแหละครับอีกหนึ่งจุดอ่อนที่ค่อนข้างสำคัญเลยคือ ตัวปืนใหญ่ของดาบินมีกระสุนแค่นัดเดียวทำให้ดาบินไปเล่นใน dungeon ที่มีศัตรูจำนวนเยอะๆค่อนข้างลำบาก จากการที่ตัวเธออาจเคลียร์ monster ไม่ทัน จนทำให้ฮีโร่ในทีมโดน burst ตายหมู่ได้ แต่จุดอ่อนนี้จะดีขึ้นถ้าดาบินได้ถืออาวุธประจำตัวและเราเล่นเองครับ ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีในส่วนของ skill ประจำอาวุธนะครับ ดังนั้นการโจมตีปกติของดาบินจึงถือเป็นการโจมตีที่ดีมากๆ และจะใช้งานได้ดีที่สุดในโหมด raid boss จากการที่การโจมตีนี้ มี damage ที่สูง และเป็นการโจมตีที่ต้องหาตำแหน่งและจังหวะยิงให้เหมาะสม ซึ่งเราจะหาได้ง่ายมากๆ ในการเล่นในโหมด raid boss นั่นเองครับ สกิลประจำตัวมีชื่อว่าปืนใหญ่สู่สวรรค์ โดยดาบินจะใช้ปืนใหญ่ยิงอัดลงไปที่พื้น เพื่อพาตัวเองบินไปยังตำแหน่งที่กำหนด เป็นสกิลประจำตัวที่อาจดูไม่มีอะไรมาก แค่ทำให้ดาบินบินได้ แต่สกิลนี้จะมีประโยชน์มากขึ้น เมื่อดาบินได้ความสามารถพิเศษมาตอนอัปเกรดเป็น 5 ดาวแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวผมจะไปกล่าวถึงสกิลประจำตัวอีกครั้ง ในส่วนของความสามารถพิเศษนะครับ สกิลต่อเนื่องมีชื่อว่าพลังกระสุนเหนือชั้น โดยดาบินจะทำการยิงกระสุนปืนใหญ่บิ๊กเบิ้มอัดเข้าไปที่หน้าของศัตรูอย่างรุนแรง พร้อมทั้งมอบ buff เพิ่มพลังโจมตี 20% ให้กับฮีโร่ทุกคนในปาร์ตี้ เป็นระยะเวลา 10 วินาที เป็นสกิลต่อเนื่องที่มีความรุนแรงที่สูง มีระยะการโจมตีที่กว้างไกล และออก action หลังกดใช้สกิลต่อเนื่องค่อนข้างเร็ว สกิลต่อเนื่องนี้จึงถือเป็นสกิลที่โหด และใช้กำจัดศัตรูที่ยืนอยู่ตรงหน้าได้ดีมากๆ ที่สำคัญสุดเลยคือสกิลต่อเนื่องนี้สามารถมอบ buff เพิ่มพลังโจมตี 20% ให้กับฮีโร่ทุกคนในปาร์ตี้ได้ แถมตัว buff ยังอยู่นานมากถึง 10 วินาที มันจึงทำให้ความเสียหายโดยภาพรวมของทีมหลังจาก chain skill ของดาบินดีขึ้นเป็นอย่างมาก ทั้งในส่วนของการทำให้สกิลต่อเนื่องของฮีโร่ที่ chain ต่อจากดาบินมีความแรงที่สูงขึ้น และการทำให้การโจมตีต่างๆ ที่เกิดขึ้นหลังการ chain skill ของดาบินมีความแรงที่สูงขึ้นครับ ดังนั้นสกิลต่อเนื่องของดาบินจึงถือเป็นสกิลที่ดีมากๆ ทั้งในแง่ของ damage ที่ทำได้ และการ buff ทีมให้ทำความเสียหายได้มากขึ้นครับ ความสามารถพิเศษมีชื่อว่า support พลังเพลิง โดยความสามารถพิเศษนี้จะมีทั้งหมด 2 อย่าง อย่างแรกคือตัวความสามารถพิเศษจะมอบอัตรา critical 5% ให้กับฮีโร่ธาตุดินในทีมทุกคนตามจำนวนสมาชิกธาตุดินภายในทีม โดย buff นี้สามารถเพิ่มอัตรา critical ได้สูงสุด 20% เมื่อจัดตี้ฮีโร่ธาตุดินล้วน และอย่างที่ 2 คือ ตัวความสามารถพิเศษจะทำการอัปเกรดสกิลประจำตัวของดาบิน ซึ่งจะทำให้เธอสามารถยิงกระสุนปืนใหญ่เพิ่มเติม หลังจากใช้สกิลประจำตัวไปแล้วได้ โดยกระสุนปืนใหญ่เพิ่มเติมนี้จะสามารถทำความเสียหายเป็นวงกว้างได้ ซึ่งศัตรูที่โดนเต็มๆจะได้รับความเสียหายหนักสุด ส่วนศัตรูรอบตัวจะโดนความเสียหายแค่นิดหน่อยครับ ความสามารถพิเศษอย่างแรก ถือเป็นความสามารถพิเศษที่ดีกับตัวดาบิน และฮีโร่ธาตุดินในทีมมากๆ เพราะการเพิ่มอัตรา critical คือสิ่งที่จำเป็นมากๆ ในการเล่น raid boss จากการที่มันจะทำให้ฮีโร่ในทีมสามารถโจมตีติด critical ได้ถี่มากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวดาบินมี buff ปาร์ตี้เพิ่มอัตรา critical อยู่แล้ว 40% ถ้าเราจัดทีมดินล้วน และได้อัตรา critical มาอีก 20%นี่ บอกเลยว่าทั้งดาบินและฮีโร่ในทีมจะสามารถทำความเสียหายได้มากขึ้นอย่างมหาศาลเลยล่ะ ส่วนความสามารถพิเศษอย่างที่ 2 ถือเป็นความสามารถที่ดีกับตัวดาบินมากๆ เพราะตัวกระสุนปืนใหญ่เพิ่มเติม นอกจากจะมีความรุนแรงที่สูงพอตัวแล้ว มันยังสามารถทะลุทะลวงไปโจมตีศัตรูในแนวหลัง และสามารถทำความเสียหายแก่ศัตรูรอบเป้าหมายที่โดนกระสุนได้ด้วย แถมตัวกระสุนปืนใหญ่เพิ่มเติมนี้จะคิดแยกกับกระสุนปืนใหญ่ปกติ นั่นคือถ้าเราใช้ skill ประจำตัว และกดโจมตีปกติต่อ ดาบินก็จะทำการยิงกระสุนปืนใหญ่เพิ่มเติม แล้วต่อด้วยการยิงกระสุนปืนใหญ่ปกติทันที ดังนั้นความสามารถพิเศษของดาบินจึงถือว่าดีมากๆ ทั้งในแง่ของการทำให้ตัวดาบินเองทำความเสียหายได้มากขึ้น และการทำให้ความเสียหายโดยรวมของทีมพุ่งขึ้นถึงขีดสุด จากการโจมตีติด critical ที่บ่อยขึ้นนั่นเองครับ buff ปาร์ตี้คือเพิ่มอัตรา critical 40% ถือเป็น buff ที่ดีกับดาบินและทีมมากๆ เพราะตัวดาบินสามารถทำความเสียหายได้สูงมากๆอยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับดาบินในตอนนี้ก็คือ การทำให้การยิงแต่ละครั้งติด critical ให้ได้บ่อยที่สุด เพื่อ boost damage ของเธอให้พุ่งไปจนถึงจุดสูงสุดได้ตลอดเวลาครับแน่นอนว่า buff เพิ่มอัตรา critical นี้ไม่ได้ดีต่อดาบินเพียงคนเดียว แต่ยังดีต่อฮีโร่คนอื่นๆในทีมด้วย จากการที่ตัว buff จะทำให้ฮีโร่คนอื่นๆในทีม สามารถโจมตีติด critical ได้บ่อยขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ ดังนั้น buff ปาร์ตี้นี้จึงถือว่าดีและเหมาะสมกับดาบินมากๆครับ ในส่วนของ buff ประจำตัวจะมีทั้งหมด 3 buff คือ เพิ่มความเสียหาย skill 8% ที่จะทำให้ skill ต่อเนื่อง และ skill อาวุธของดาบินแรงขึ้น เพิ่มความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธ 3% ที่จะทำให้ cooldown ของ skill อาวุธรีไวขึ้น เมื่อเราใช้ดาบินเป็น leader และเมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่มโล่ให้ 5% ที่จะทำให้ดาบินอึดและรับความเสียหายได้ดีขึ้นมานิดหนึ่งเมื่อเริ่มการต่อสู้ครับซึ่ง buff ที่เหมาะกับดาบินที่สุดคือ buff เพิ่มความเสียหาย skill เพราะ skill ต่อเนื่องและ skill อาวุธของดาบินมีความแรงที่สูงมากๆอยู่แล้ว การได้ความแรงเพิ่มขึ้นไปอีก 8% นี่จะช่วยทำให้ดาบินทำความเสียหายโดยรวมแก่ศัตรูได้มากขึ้นพอตัวเลยล่ะสำหรับ buff ประจำตัวอีก2 buff ก็มีประโยชน์ แต่อาจจะไม่เด่นเท่าการเพิ่มความเสียหาย skill ดังนั้น buff ประจำตัวทั้งหมดของดาบิน ผมจึงถือว่าดีและเหมาะสมมากๆแล้วครับ อาวุธประจำตัวมีชื่อว่าปืนใหญ่สวรรค์เป็นไรเฟิลระดับมหากาพย์ที่ค่า status ในเชิงรุกจะเด่นกว่าในเชิงรับ โดยในเชิงรุกตัวปืนใหญ่จะมอบ option หลักเพิ่มพลังโจมตีธาตุดิน อัตรา critical ความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธ และ option รองเพิ่มความเสียหาย skill ให้ ส่วนในเชิงรับตัวปืนใหญ่จะมอบ option หลักเพิ่มพลังชีวิตและพลังป้องกันให้ ซึ่งค่า status ที่เพิ่มให้ค่อนข้างเยอะ และโดดเด่นมากๆเลยคือ เพิ่มพลังโจมตีธาตุดินที่เพิ่มให้สูงสุดถึง 3,384 หน่วย จึงไม่แปลกเลยที่ดาบินที่ได้ถืออาวุธชิ้นนี้จะยิงศัตรูได้แรงแบบเวอร์วังอลังการมากๆครับ skill ประจำอาวุธมีชื่อว่ายิงปืนใหญ่วงกว้าง โดยดาบินจะยิงจรวดขึ้นไปบนฟ้าเพื่อสร้างฝนจรวดดาวตกเข้าโจมตีศัตรู เป็น skill ประจำอาวุธที่มีความรุนแรงสูง มีรัศมีการโจมตีที่ค่อนข้างกว้าง และตัวจรวดตกถึงพื้นค่อนข้างไว หลังจากกดใช้ skill ไปแล้ว เราจึงสามารถใช้ skill นี้ในการโจมตีศัตรูตรงหน้า หรือเคลียร์ศัตรูจำนวนเยอะๆใน dungeon ได้อย่างสบายๆ ที่สำคัญสุดคือ cooldown ของ skill ค่อนข้างน้อยมากๆ แค่ 7.3 วินาที ถ้าเราเสริม option เพิ่มความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธเพิ่มลงไปอีกนิดนึง ก็จะทำให้ดาบินสามารถไปเล่นใน dungeon ที่มีศัตรูจำนวนเยอะๆได้ดีขึ้นแล้วครับ ดังนั้น skill ประจำอาวุธนี้จึงถือว่าดีมากๆ ทั้งในแง่ของความเสียหายที่ทำได้ และการทำให้ดาบินสามารถจัดการกับศัตรูจำนวนเยอะๆได้ดีขึ้นครับ ความสามารถประจำอาวุธจะมีทั้งหมด 2 อย่าง อย่างแรกคือเมื่อดาบินโจมตีปกติโดนศัตรู ศัตรูตัวนั้นจะโดนลดความต้านทานธาตุดินทันที 20% และอย่างที่ 2 คือเมื่อดาบินยิงกระสุนปืนใหญ่เพิ่มเติมโดนศัตรู เธอจะได้รับ buff ที่จะทำให้การโจมตีปกติแรงขึ้น 20% พร้อมทั้งทำให้เธอได้รับความเสียหายจากศัตรูลดลง 20% เป็นระยะเวลา 5 วินาที ถือเป็นความสามารถประจำอาวุธที่ดีมากๆ โดยความสามารถอย่างแรกจะทำให้ดาบินและฮีโร่ธาตุดินในทีม สามารถทำความเสียหายแก่ศัตรูได้มากขึ้น จากการลดความต้านทานธาตุดิน ซึ่งถือเป็น key สำคัญในโหมด raid boss ส่วนความสามารถอย่างที่ 2 จะทำให้ดาบินสามารถทำความเสียหายแก่ศัตรูด้วยปืนใหญ่ได้ดีขึ้น ไปพร้อมกับการทำให้ตัวเองอึดขึ้น ดังนั้นความสามารถของอาวุธนี้จึงถือว่าดีมากๆ ทั้งในแง่ของการทำให้ความเสียหายของฮีโร่ธาตุดินในทีมดีขึ้น และการทำให้ดาบินแรงและอึดขึ้นครับ ทั้งนี้ในส่วนของความสามารถอาวุธจะมีสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้ก่อนใช้งานดาบินอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกคือกระสุนปืนใหญ่เพิ่มเติมจะไม่ถือเป็นกระสุนจากการโจมตีปกติ มันจึงทำให้ตัวกระสุนปืนใหญ่เพิ่มเติมนี้ ไม่สามารถลดความต้านทานธาตุดินจากความสามารถของอาวุธได้ ดังนั้น combo ที่ผมขอแนะนำสำหรับดาบินเลยคือ ให้ยิงกระสุนปืนใหญ่ปกติออกไปก่อน จากนั้นให้ใช้ skill ประจำตัวเพื่อยิงกระสุนปืนใหญ่เพิ่มเติมออกไป ซึ่งในจังหวะนี้ตัวปืนใหญ่ก็จะ reload เสร็จพอดีทำให้เราสามารถยิงกระสุนปืนใหญ่ปกติต่อได้เลย เป็น combo burst damage ง่ายๆ ที่จะทำให้ดาบินสามารถยิงกระสุนออกไปได้ต่อเนื่องถึง 3 นัด และสามารถทำความเสียหายได้เยอะขึ้นครับ อย่างที่ 2 คือศัตรูจะโดนลดค่าความต้านทานธาตุดินก็ต่อเมื่อ โดนการโจมตีปกติของดาบิน ซึ่งตัวกระสุนปืนใหญ่ของดาบินค่อนข้างเล็ก มันจึงทำให้การยิงหนึ่งครั้ง มักจะโดนศัตรูแค่1ตัวเสมอ ดังนั้นโหมดที่เหมาะกับการโจมตีปกติของดาบิน จึงควรเป็นโหมดที่มีศัตรูจำนวนน้อยๆ อย่างเช่น raid boss ส่วนโหมดที่มีศัตรูจำนวนเยอะๆ key หลักจะไม่ใช่การลดความต้านทานธาตุดิน แต่จะเป็น skill ประจำอาวุธที่สามารถเคลียร์ศัตรูจำนวนเยอะๆได้ครับ เครื่องประดับที่เหมาะกับดาบิน จะเน้นไปที่การเสริม damage ลงไป เพื่อทำให้กระสุนปืนใหญ่ของเธอแรงขึ้นถึงขีดสุดไปเลยครับ โดยเครื่องประดับที่ผมขอแนะนำเลยคือสร้อยคอมิโนทอร์สุ่ม option รองให้ได้เพิ่มพลังโจมตีธาตุดิน 15% ขึ้นไป และสร้อยคอกระจกแห่งความมั่งคั่ง สุ่ม option รองให้ได้เพิ่มความเสียหาย skill และเพิ่มความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธครับ ของสะสมที่เหมาะกับดาบิน ก็จะเน้นไปที่การเสริม damage ลงไป เพื่อทำให้กระสุนปืนใหญ่ของดาบินแรงขึ้นถึงขีดสุดเช่นกัน โดยของสะสมที่ผมขอแนะนำเลยคือ แบบจำลองรูปปั้นแห่งการเสียสละ และแบบจำลองยานแม่อินเวเดอร์ที่จะทำให้ดาบินสามารถทำความเสียหายแก่ศัตรูที่มีพลังชีวิตเข้าเงื่อนไขที่กำหนดได้มากขึ้น หรือจะใช้เป็นผ้าปิดตานอนของไอโอวาเพื่อเพิ่มพลังโจมตีธาตุดินให้กับดาบินแทนก็ได้ครับสำหรับการ์ดผมขอแนะนำให้ใส่การ์ดเพิ่มพลังโจมตี 2 ใบไปเลยจะดีที่สุด หรือถ้าใครมีการ์ดเพิ่มพลังโจมตีธาตุดิน ก็สามารถนำมาใส่แทนลงไปได้เลยครับ ในส่วนของ relic จะมีแนะนำอยู่ 2 เซต โดยถ้าเพื่อนๆคิดว่าอัตรา critical ของทีมในตอนนี้ยังไม่เพียงพอ หรือเพื่อนๆนำดาบินไปเล่นในทีมผสมธาตุจนทำให้ความสามารถพิเศษเพิ่มอัตรา critical ได้ไม่เต็มที่ ก็สามารถให้ทั้งทีมใส่ relic เป็นเซตความสามัคคีนิรันดร์เพื่อเพิ่มอัตรา critical ขึ้นไปอีกได้ แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอัตรา critical ของทีมมากเพียงพอแล้ว หรือเพื่อนๆนำดาบินไปเล่นในทีมธาตุดินล้วน ก็สามารถให้ทั้งทีมใส่เป็นเซตคำสาบานอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อเพิ่มพลังโจมตีแทนได้ครับ ในส่วนของ option หลักของ relic สำหรับดาบินในทีมดินล้วน ให้เน้นไปที่ option เพิ่มพลังโจมตีเป็นหลัก แต่ถ้านำดาบินไปเล่นในทีมผสมธาตุให้เน้นไปที่ option เพิ่มอัตรา critical และเพิ่มพลังโจมตีครับ ส่วน option รองควรสุ่มให้ได้ option เพิ่มความเสียหายแก่ monster boss เพื่อให้ตัวดาบินแสดงพลังใน raid boss ให้ได้ถึงขีดสุด แต่ถ้าเพื่อนๆจะพาดาบินไปเล่นในโหมดอื่นๆ ก็จะต้องมีการปรับ option รองให้เหมาะสมกับโหมดที่จะไปเล่นอีกทีนะครับ เรามาสรุปข้อดีและข้อเสียของเทพธิดามือใหม่ ดาบิน และอาวุธประจำตัว ปืนใหญ่สวรรค์กันดีกว่าครับ ข้อดีคือ 1. การโจมตีปกติ มีความรุนแรงที่สูงมากชนิดที่ว่ายิงทีเดียว damage ขึ้นหลักแสน และถึงจะยิงได้แค่นัดเดียว แต่ก็เป็นนัดที่ทรงประสิทธิภาพมากๆ ดังนั้นการโจมตีปกติของดาบิน จึงถือว่าโหดมากๆ ในแง่ของความเสียหายที่ทำได้ 2. skill ต่อเนื่อง มีความรุนแรงที่สูง และสามารถมอบ buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับทั้งทีมได้ ซึ่งตัว buff นี่แหละ คือทีเด็ดที่จะทำให้ทีมของดาบิน สามารถทำความเสียหายได้มากขึ้นถึงขีดสุด 3. ความสามารถพิเศษสามารถเพิ่มอัตรา critical ให้กับฮีโร่ธาตุดินได้สูงสุดถึง 20%ถ้าจัดทีมดินล้วนแล้วไปลุยใน raid boss นี่บอกเลยว่าทีมยิงติด critical รัวๆแน่นอน 4. ความสามารถพิเศษทำให้ skill ประจำตัวของดาบินดีขึ้นมากๆ จากการที่ตัวความสามารถจะทำให้เธอสามารถยิงกระสุนปืนใหญ่เพิ่มเติมได้ ถึงตัวกระสุนปืนใหญ่เพิ่มเติม จะแรงไม่เท่ากระสุนปกติ แต่ก็ถือว่าแรงมากพอที่จะทำให้ damage โดยรวมของดาบินดีขึ้น 5. ความสามารถลดความต้านทานธาตุดินของอาวุธทำให้ดาบินกลายเป็นหนึ่งใน key สำคัญของทีม raid boss ในฐานะตัว damage และตัว debuff ไปโดยปริยาย 6. ความสามารถของอาวุธทำให้ดาบินอึดและโจมตีปกติแรงขึ้น เมื่อกระสุนปืนใหญ่เพิ่มเติมโจมตีโดนศัตรู 7. skill ประจำอาวุธ แรงและมีรัศมีการโจมตีที่กว้างมากๆ มันจึงทำให้ดาบินสามารถจัดการศัตรูจำนวนเยอะๆได้ หากคุมเธอเป็น leader และ 8 buff ปาร์ตี้ไม่จำกัดธาตุและมีประโยชน์มากๆ ทั้งกับตัวดาบินและฮีโร่คนอื่นในทีมครับ ข้อเสียคือ 1. การโจมตีปกติมีกระสุนแค่นัดเดียวทำให้ดาบินไม่สามารถเคลียร์ monster จำนวนเยอะๆใน dungeon เนื้อเรื่องหรือ dungeon อื่นๆได้ หากใช้เธอในฐานะเพื่อนร่วมทีม แต่ถ้าใช้ดาบินเป็น leader ข้อเสียนี้จะร้ายแรงน้อยลงจาก skill ประจำอาวุธของเธอครับ และ 2. การโจมตีปกติมีจังหวะชะงัก ซึ่งถ้าเราหาจังหวะและตำแหน่งยืนยิงให้ดีพอได้ตลอดเวลานี่ก็ตัดข้อเสียข้อนี้ทิ้งไปได้เลย แต่ถ้าเราหาไม่ได้หรือยืนยิงผิดจังหวะเมื่อไหร่ ข้อเสียนี้ก็อาจจะนำพาความพ่ายแพ้มาสู่ทีมของเราได้โดยทันทีครับ ตัวอย่างทีมสำหรับดาบิน จะขอแนะนำเป็นทีม raid boss ระยะไกลธาตุดินนะครับ โดยสมาชิกในปาร์ตี้จะประกอบไปด้วยอเมริส คามาเอล ดาบิน และทีเนีย โดยอเมริสจะมีหน้าที่ทำความเสียหายแก่ศัตรู พร้อมมอบ buff เพิ่มความเสียหาย critical จากความสามารถของอาวุธให้กับทีม คามาเอลมีหน้าที่ทำความเสียหายแก่ศัตรู มอบ debuff ลดพลังป้องกันระยะไกล และฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับทีม ดาบินมีหน้าที่ทำความเสียหายแก่ศัตรู มอบ debuff ลดความต้านทานธาตุดิน และมอบ buff เพิ่มอัตรา critical และพลังโจมตีให้กับทีม และทีเนียมีหน้าที่ทำความเสียหายแก่ศัตรู และมอบ debuff ลดพลังป้องกันแบบติดตราสัญลักษณ์ให้กับศัตรูครับ กล่าวโดยสรุป ดาบินเป็น dealer ระยะไกลสุดน่ารักที่โหดมากๆในโหมด raid boss เพราะตัวเธอมีการโจมตีรูปแบบต่างๆ ที่รุนแรงแบบขั้นสุดชนิดที่ว่าบอสโดนทีมีสะดุ้ง มีความสามารถต่างๆ ที่จะช่วยทำให้ทั้งตัวเธอและฮีโร่ในทีม สามารถทำความเสียหายได้มากขึ้นถึงขีดสุด และมีอาวุธประจำตัว ที่จะทำให้การโจมตีปกติของเธอ สามารถลดความต้านทานธาตุดิน อันเป็น key สำคัญใน raid boss ได้ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆกำลังตามหาฮีโร่มาเสริมทีม raid boss ระยะไกลธาตุดิน ก็ขอแนะนำให้กดหาดาบิน และปืนใหญ่สวรรค์มาใช้งานครับ จบกันไปแล้วกับการรีวิว เทพธิดามือใหม่ ดาบิน และอาวุธประจำตัว ปืนใหญ่สวรรค์นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไร หรืออยากแนะนำอะไรเพิ่มเติม มาคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ มา discuss กันจะได้มีไอเดียในการใช้ดาบินมากขึ้น ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด sub ช่อง PDEsterTH เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และพัฒนาคลิปดีๆต่อไปในอนาคตด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ